สวัสดีค่ะ Maeng ra gum channel ค่ะ พบกันอีกเช่นเดิมนะคะ การให้ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะศรัทธาเดินหนึ่งไปด้วยกันค่ะ วันนี้จะชวนทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาณาจักรพืชนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตาม Maeng ra gum channel ไปด้วยกันเลยค่ะ ตามมานะคะ การเดินทางของ Maeng ra gum channel นะคะ ในครั้งนี้นะคะ ก็เชิญชวนทุกคนมาเดินทางร่วมกันถึง EP ที่ 13 แล้วนะคะ ซึ่งใน EP ที่ 13 นี้ก็จะชวนทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาณาจักรพืชค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เข้าสู่ช่วง Concept of Mind ไปพร้อมกันเลยนะคะค่ะ พืชนะคะ มีวิวัฒนาการมาจากสาหร่ายสีเขียวในกลุ่มของคลอโรไฟต์นะคะ ซึ่งพืชนี้นะคะจะมีสารคีตินนะคะ เคลือบลำต้นไว้นะคะ เพื่อป้องกันนะคะ อันตรายให้กับลำต้นแล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับลำต้นนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีสารคิวติเคิลนะคะ เคลือบที่ใบค่ะ เพื่อป้องกันการคายน้ำนั่นเองนะคะ ลดการคายน้ำให้น้อยลงนะคะ และที่สำคัญสุดก็คือพืชจะมีคลอโรฟิล A คลอโรฟิล B และก็แคโรทีนอยด์ค่ะนะคะ ซึ่งคลอโรฟิลนะคะทั้ง 3 กลุ่มนี้นะคะ ก็จะช่วยในการนะคะช่วยในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ซึ่งพืชก็จะสามารถสร้างอาหารด้วยตนเองได้นั่นเองนะคะค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ พืชก็จะมีวงชีวิตแบบสลับค่ะนะคะ พืชจะมีวงชีวิตแบบสลับก็คือจะมีช่วงของสปอโรไฟต์นะคะ สปอโรไฟต์จะเป็นช่วงที่เรามองเห็นพืชนะคะ เป็นต้นโดยทั่วๆไปนะคะ ที่เรามองเห็นจะอยู่ในช่วงของสปอโรไฟต์นะคะ ซึ่งจะมีชุดโครโมโซมเป็นดิพลอยด์นะคะ ก็คือ 2N นะคะ และก็จะมีช่วงแกมีโทไฟต์ค่ะ ช่วงแกมีโทไฟต์นะคะ จะเป็นช่วงสร้างแกมีตก็คือสร้างเซลล์สืบพันธุ์นั่นเองนะคะ ก็จะมีชุดโครโมโซมเป็นแฮปลอยด์นะคะ ก็คือ N เดียวนะคะ และพืชก็แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน ก็คือพืชที่ไม่มีท่อลำเลียงนะคะ และกลุ่มพืชที่มีท่อลำเลียงนะคะ มี 2 กลุ่มนะคะ ซึ่งกลุ่มพืชที่ไม่มีท่อลำเลียงนั้นนะคะ จะมีอยู่ division เดียวก็คือ division Bryophyta นะคะ division Bryophyta จะเป็น division ของพืชที่ไม่มีท่อลำเลียงนะคะ ซึ่งเราอาจจะคุ้นเคยกันใน เช่นมอสนะคะ ข้าวตอกฤาษีนะคะ hornwort และก็ liverwort นั่นเองนะคะ ส่วนกลุ่มของพืชที่มีท่อลำเลียงนั้นนะคะจะมีทั้งหมด 9 division นะคะ ซึ่งใน 9 division นั้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มของพืชดอกนะคะ ก็คือพืชมีดอก กลุ่มของพืชมีท่อลำเลียงนะคะ แล้วก็กลุ่มของพืชเมล็ดเปลือยนั่นเองนะคะค่ะ มาถึงช่วงนี้แล้วนะคะ ตามต่อกันเลยนะคะค่ะ ไปในช่วงของ Division Bryophyta เลยนะคะ เป็น Division แรกนะคะของพืชนะคะ Bryophyta นะคะ ก็ได้แก่กลุ่มของมอสนะคะ Liverwort Hornwort แล้วก็ข้าวตอกฤาษีนะคะค่ะ สำคัญเลยใน division นี้นะคะ พืชในกลุ่มนี้จะไม่มี ระบบท่อลำเลียงนะคะ และก็ไม่มีราก ไม่มีลำต้นและใบที่แท้จริงนะคะ แต่จะมี โครงสร้างที่เรียกว่าไรซอยนะคะ จะทำหน้าที่แทนรากก็คือดูดน้ำและอาหารแทนรากนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเห็นได้ว่าเป็นแผนภาพเป็นต้นมอสนะคะ มอสนะคะจะมีช่วงของสปอโรไฟต์นะคะ มอสจะมีช่วงของสปอโรไฟต์อยู่บนแกมีโทไฟต์นะคะ สปอโรไฟต์ของมอสจะอยู่บนแกมีโทไฟต์นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าจะมีไรซอยทำหน้าที่ในการ ดูดน้ำและอาหารนะคะให้กับต้นมอสนะคะ ค่ะ ไปต่อใน division ที่ 2 ค่ะ ก็คือ division Psilophyta นะคะ ใน division นี้จะเป็นพืชที่มีวิวัฒนาการสูงขึ้นมาจาก Bryophyta นะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มที่มีท่อลำเลียงนะคะ เป็นพืชที่มีท่อลำเลียงนะคะ แต่ก็ ไม่มีเมล็ด ไม่มีใบ และรากที่แท้จริงนะคะ ไม่มีเมล็ด นะคะ ไม่มีใบและรากที่แท้จริงนะคะ แต่กลุ่มนี้ก็จะมี ลำต้นนะคะ ซึ่งลำต้น อยู่ใต้ดินจะเรียกว่าไลโซมนะคะ ลำต้นที่อยู่ใต้ดินจะเรียกว่าไลโซมนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมี ไรซอยทำหน้าที่แทนรากก็คือดูดน้ำและอาหารแทนรากนะคะค่ะ ตัวอย่างของ ฟิโลนะคะ Psilophyta นะคะ ก็คือหวายทนอยนะคะ หวายทนอย ที่มองเห็นนะคะ เป็นต้นที่อยู่บนดินนี้นะคะ จะเป็นช่วงนะคะที่สร้างอักสปอร์นะคะ หวายทนอยนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่สร้างอักสปอร์ก็จะมีสปอร์อยู่ภายในนะคะทำหน้าที่ในการ สร้างเซลล์สืบพันธุ์นั่นเองนะคะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะ ช่วง ที่เราเห็นนี้จะเป็นช่วงของสปอโรไฟต์นะคะซึ่งจะอยู่บนดินนะคะแล้วก็จะมี กิ่ง นะคะจะมีอับสปอร์นะคะ อยู่ที่กิ่งนะคะแตกอยู่ที่กิ่งนะคะเป็นช่วงของสปอโรไฟต์นะคะของหวายทานอยค่ะไปต่อกันใน division ที่ 3 เลยนะคะ division Lycophyta นะคะใน division นี้นะคะก็จะมีพืชในกลุ่มของ300ยอดนะคะ กระเทียมน้ำนะคะ ช้องนางคลี่นะคะรวมไปถึงตีนตุ๊กแกนะคะแล้วก็หางสิงด้วยนะคะ พืชในกลุ่มไลโคไฟต้านะคะ ก็จะยังเป็นพืชที่ยังไม่มีเมล็ดนะคะเป็นพืชที่ยังไม่มีเมล็ดนะคะแต่ว่าจะมีระบบของท่อลำเลียงนะคะมีรากมีลำต้นและใบที่แท้จริงนะคะแล้วก็พืชในกลุ่มนี้จะมีลักษณะสำคัญโดยส่วนมากจะเป็นพืชที่มีลำต้นเลื้อยนะคะจะเป็นพืชที่มี ลำต้นเลื้อยนะคะค่ะ แล้วก็จะมีเซลล์สืบพันธุ์อยู่2แบบนะคะก็คือ เป็นแบบ ไมโครสปอร์นะคะซึ่งไมโครสปอร์นี้ก็จะทำหน้าที่สร้างแกมีโตไฟต์เพศผู้นะคะแล้วก็มีเมกาสปอร์นะคะซึ่งเมกาสปอร์ก็จะทำหน้าที่สร้างแกมีโทไฟต์เพศเมียนั่นเองนะคะ ค่ะ ตามต่อกันเลยนะคะใน division ที่ 4 ค่ะก็คือ division นะคะ สฟีโนไฟตานะคะ division สฟีโนไฟตานี้นะคะ จะเป็นกลุ่มพืชที่ไม่มีเมล็ดนะคะ ไม่มีเมล็ดแต่มี ท่อลำเลียงมีรากและใบที่แท้จริงนะคะ ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะจะมีแกมีโตไฟต์นะคะแกมีโตไฟต์จะอยู่ใต้ดินนะคะส่วนสปอโรไฟต์นั้นจะอยู่บนดินแล้วก็จะมีขนาดใหญ่นะคะ ตัวอย่างนะคะของสฟีโนไฟตานะคะที่เรา อาจจะรู้จักแล้วนะคะก็คือนะคะหญ้าถอดปล้องนั่นเองนะคะก็คือหญ้าถอดปล้องนะคะ ซึ่งหญ้าถอดปล้องนี้นะคะลักษณะสำคัญที่มองเห็นก็คือลำต้นจะมีเป็นข้อแล้วก็เป็นปล้องนั่นเองนะคะแล้วก็จะมี กลุ่มของเซลล์สืบพันธุ์นะคะอับสปอร์ที่เป็นสโตบิลัสนะคะเรียกว่าสโตบิลัสนะคะก็คือสปอร์ นะคะ ที่ปลายของลำต้นนะคะเรียกว่าสโตบิลัสนะคะนี่คือลักษณะสำคัญของหญ้าถอดปล้อง ค่ะไปต่อกันใน division Pterophyta เลยนะคะ ใน division นี้นะคะจะเป็นพืชที่มีท่อลำเลียงนะคะ มีรากมีลำต้นและใบที่แท้จริงนะคะ แต่ในพืชกลุ่มนี้นะคะก็ยังไม่มีดอกนะคะ และก็ยังไม่มีเมล็ดค่ะนะคะ ก็ได้แก่กลุ่มของจอกหูหนูค่ะ เฟิร์นนะคะแหนแดงนะคะค่ะ ลักษณะสำคัญของ Pterophyta นะคะ จะสังเกตได้ว่าใบอ่อนนั้นจะม้วนนะคะ คล้ายกับเข็มนาฬิกานะคะ จะม้วนงอเข้าไปนะคะ แล้วก็เฟิร์นนะคะ จะมีวงจรชีวิตแบบสลับค่ะ ก็คือมีระยะแกมีโทไฟต์นะคะ แล้วก็ระยะของสปอโรไฟต์นะคะ ซึ่งเฟิร์นโดยทั่วไปที่เรามองเห็นนะคะ ก็จะเป็นระยะของสปอโรไฟต์นะคะ ส่วนระยะแกมีโทไฟต์นั้นจะมีรูปร่างคล้ายกับรูปหัวใจนะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการสร้างแกมีตนะคะ แกมีตที่สร้างในระยะแกมีโทไฟต์นี้นะคะ จะมีอาร์คีโกเนียมนะคะ ซึ่งอาร์คีโกเนียมนั้นจะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์ไข่นะคะ ส่วนแอนเทโรริเดียมนั้นนะคะ จะทำหน้าที่ในการสร้างสเปิร์มนั่นเองนะคะค่ะ ต่อกันเลยนะคะกับ division Coniferophyta นะคะ division นี้ก็ได้แก่กลุ่มของสน2ใบสน3ใบสนเขาและก็สนฉัตรค่ะ รวมไปถึงสนแผงด้วยนะคะ ลักษณะสำคัญเลยก็คือเป็นกลุ่มที่ยังคงไม่มีดอกนะคะ และสำคัญที่สุดเลยคือเป็นพืชเมล็ดเปลือยค่ะคำว่าพืชเมล็ดเปลือยนั้นก็หมายถึงพืชที่ เป็นเมล็ดที่ยังไม่มีผนังไข่ห่อหุ้มนะคะ จะเห็นว่าเมล็ดจะมองเห็นเป็นเมล็ดนะคะออกมานะคะ เรียกว่าจิมโนสเปิร์มนั่นเองนะคะ ลักษณะสำคัญของ กลุ่มพืชกลุ่มสนนี้นะคะ จะมีโคนเพศเมียนะคะ แล้วก็โคนเพศผู้นะคะ ซึ่งโคนเพศเมียนั้นจะทำหน้าที่ในการสร้างเมกะสปอร์นะคะ ซึ่งจะเจริญไปเป็นเซลล์ไข่นั่นเองนะคะ ส่วนโคนเพศผู้ก็จะสร้างไมโครสปอร์นะคะ ซึ่งก็จะเจริญไปเป็นเกสรเพศผู้นั่นเองนะคะ ต่อกันด้วย division Cycadophyta ค่ะ ใน division นี้ก็ได้แก่ปรงนั่นเองนะคะ ปรงนั้นจะมีลักษณะสำคัญคล้ายๆกับเฟิร์นเลยก็คือไม่มีดอกนะคะ แล้วก็เมล็ดก็ยังเป็นเมล็ดเปลือยอยู่นะคะ ลักษณะที่ต่างจากเฟิร์นก็คือมีลำต้นที่ใหญ่และเตี้ยนะคะ แล้วก็ลำต้นใต้ดินนั้นจะเป็นหัวนะคะ ลักษณะใหญ่มากนะคะ และ พืชในกลุ่มของปรงนี้จัดได้ว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ ที่มีชีวิตค่ะ เพราะว่าเกิดก่อนยุคไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ และปรงก็จะแบ่งเป็น นะคะ โคนของเซลล์สืบพันธุ์ก็จะแบ่งเป็นต้นโคนเพศผู้ แล้วก็ต้นโคนเพศเมียแยกกันนะคะค่ะ division ต่อไปก็คือ division Ginkgophyta นะคะ ใน division Ginkgophyta นี้นะคะ จะยังคงเป็นพืชที่ไม่มีดอกค่ะแล้วก็ยังคงเป็นพืชที่มีเมล็ดเปลือยอยู่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็โดยส่วนมากแล้วนะคะจะแยกต้นเพศผู้และก็แยกต้นเพศเมียค่ะนะคะลำต้นที่ใหญ่แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะและถ้าในช่วงของ และถ้าอยู่ในช่วงของฤดูหนาวนะคะ ใบก็จะออกเป็นใบสีทองนะคะใบก็จะออกเป็นใบสีทองนะคะซึ่งพืชกิงโกไฟต้าที่เรารู้จักกันก็คือแปะก๊วยนั่นเองนะคะลักษณะของ แปะก๊วยก็คือจะมีใบคล้ายกับใบพัดค่ะ ใบจะคล้ายกับพัดจีนนะคะพัดของจีนนะคะแล้วก็จะมีใบเป็นร่องออกไปเป็น2พูนะคะมีร่องออกไปเป็น2พูนะคะในกิงโกไฟต้านี้นะคะก็จะมีโคนต้น นะคะเพศผู้นะคะต้นเพศผู้ก็จะสร้างโคนเพศผู้นะคะส่วนต้นเพศเมียก็จะสร้างเมกะสปอร์นะคะซึ่งก็จะเจริญไปเป็นเมล็ดนะคะซึ่งก็จะเจริญไปเป็นเมล็ดนั่นเองนะคะประโยชน์ของกิงโก นะคะไฟต้านะคะหรือว่าของแปะก๊วยนะคะอย่างเช่นนะคะเมล็ดก็จะอุดมไปด้วยวิตามิน B สูงนะคะซึ่งก็จะช่วยป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของการ เสื่อมของประสาทแล้วก็ช่วยในการบำรุงสมองได้ด้วยนะคะค่ะ ต่อกันเลยนะคะกับ division ที่ 9 ค่ะ Gnetophyta ค่ะ division Gnetophyta นี้นะคะได้แก่กลุ่มพืชนะคะมะเมื่อยนะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่มีลำต้นเป็นเถาแล้วก็เลื้อยนะคะ มะเมื่อยนี้นะคะจะมีเซลล์สืบพันธุ์มีลักษณะคล้ายเป็น strobilus นะคะเซลล์สืบพันธุ์ที่มีลักษณะเป็น strobilus นะคะโดยทั่วไปแล้วนะคะ เราจะพบว่านะคะมะเมื่อยจะแยกต้น นะคะมะเมื่อยจะแยกต้นเพศผู้แล้วก็แยกต้นเพศเมียออกจากกันนะคะและลักษณะสำคัญสุดของมะเมื่อยก็คือจะพบเวสเซลนะคะ จะพบเวสเซลในท่อลำเลียงนะคะซึ่งจะพบเวสเซลในท่อลำเลียงนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะมะเมื่อยเมื่อ เมล็ดสุกหรือว่าแก่จัดก็จะมีลักษณะเป็นสีส้มออกสีแดงนั่นเองนะคะค่ะ ไปใน division สุดท้ายที่ทุกคนอาจจะรอคอยอยู่ก็คือ division Anthophyta นะคะใน division นี้ก็คือ division กลุ่มของพืชดอกนั่นเองนะคะหรือว่าพืชมีดอกนั่นเองนะคะ division นี้จะมีวิวัฒนาการสูงสุดนะคะโดยก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็พืชใบเลี้ยงคู่นะคะ พืชจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็พืชใบเลี้ยงคู่นะคะเป็นพืช เป็นกลุ่มที่มีท่อลำเลียงนะคะมีทั้งเทครีตนะคะแล้วก็มีทั้งเวสเซลด้วยนะคะครบสมบูรณ์นะคะในระบบของท่อลำเลียงน้ำและก็ท่อลำเลียงอาหารนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะ กลุ่มพืชดอกก็จะมีการปฏิสนธิที่เรียกว่าการปฏิสนธิซ้อนนะคะ ก็คือสเปิร์ม ตัวหนึ่งก็จะไปผสมกับไข่แล้วก็ จะได้เป็นไซโกตขึ้นมานะคะ ส่วนสเปิร์มอีกตัวหนึ่งก็จะไปผสมกับ polar nucleus นะคะ ก็คือไปปฏิสนธิกับ polar nucleus แล้วก็จะกลายเป็นเอนโดสเปิร์มนะคะ ซึ่งจะเป็นอาหารของต้นอ่อนนั่นเองนะคะค่ะ นั่นก็คือ division ของพืชนะคะ ทั้งหมด 10 division นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเชิญทุกคนเข้าสู่ช่วงของการประลองปัญญาค่ะนะคะถ้าพร้อมแล้วไปด้วยกันเลย ค่ะ ตามกันมาต่อเลยค่ะ ไม่รอช้านะคะ เข้าสู่ช่วงความรู้ความจริงค่ะ อาณาจักรพืช division Bryophyta นะคะ ในกลุ่มของมอสนะคะ hornwort liverwort ข้าวตอกฤาษีหรือว่า sphagnum moss นะคะ ลักษณะสำคัญคือจะไม่มีระบบท่อลำเลียงนะคะ แล้วก็มีไรซอยทำหน้าที่แทนรากค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ใน division Bryophyta นี้นะคะ จะมีช่วงสปอโรไฟต์นะคะ จะอาศัยอยู่บนแกมีโตไฟต์ตลอดชีวิตนั่นเองนะคะ หวายทนอยนะคะ division Psilophyta ค่ะ เป็นกลุ่มแรกนะคะที่มีท่อลำเลียงนะคะ แต่ก็ยังไม่มีรากนะคะ มีไรซอยทำหน้าที่แทนราก แล้วก็มีไรโซมซึ่งเป็นลำต้นใต้ดินค่ะ division Lycophyta ค่ะ ได้แก่กลุ่มของช้องนางคลี่นะคะ ตีนตุ๊กแกนะคะ 300 ยอดนะคะ หางสิงกระเทียมน้ำนะคะ รวมไปถึงสร้อยสุกรม หางกระรอกแล้วก็หญ้าลังไก่นะคะ ในกลุ่มนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มที่มีลำต้นเลื้อยนะคะ แต่ก็ยังไม่มีเมล็ดนะคะ และที่สำคัญคือจะมีรากลำต้นและใบที่แท้จริงนะคะ กลุ่มต่อไปนะคะ เป็นกลุ่มของหญ้าถอดปล้องนะคะ ก็คืออยู่ใน division Sphenophyta ค่ะนะคะ ลักษณะสำคัญก็คือลำต้นจะเป็นข้อปล้องนะคะ แล้วก็มี strobilus นะคะ ก็คืออับสปอร์นะคะทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์ในการสืบพันธุ์นั่นเองนะคะค่ะ ต่อไปด้วยกลุ่มของ Pterophyta ก็คือกลุ่มของเฟิร์นค่ะ ลักษณะสำคัญของเฟิร์นก็คือจะมีใบม้วนงอนะคะ ใบอ่อนจะม้วนงอนะคะ แล้วก็จะมีซอลัสซึ่งก็คือเป็นกลุ่มซอลัสจะเป็นกลุ่มอับสปอร์นะคะ จะอยู่ด้านล่างของใบนะคะ ค่ะ division ต่อไปก็คือ division Coniferophyta เป็นกลุ่มของสนนะคะ ยกเว้นสนทะเลแล้วก็สนปฏิพัทธ์นะคะ กลุ่มสนทะเลแล้วก็กลุ่มสนปฏิพัทธ์จะเป็นกลุ่มพืชดอกนะคะ สนจะเป็นเริ่มเป็นพืชที่มีเมล็ดเปลือยนะคะ เป็นกลุ่มของจิมโนสเปิร์มก็คือเป็นพืชเมล็ดเปลือยนะคะค่ะ ตามต่อกันด้วยกลุ่มของปรงค่ะนะคะใน division Cycadophyta นะคะปรงจะจัดได้ว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่มีชีวิตเพราะว่าเป็น พืชที่เกิดก่อนยุคไดโนเสาร์นั่นเองนะคะเป็นพืชกลุ่มเมล็ดเปลือยนะคะ แต่จะมีแยกต้น ผู้กับต้นเมียนะคะออกจากกันนะคะต้นเพศผู้เพศเมียออกจากกันนะคะค่ะ กิงโกไฟต้านะคะก็คือแปะก๊วยค่ะแปะก๊วยนี้จะเป็นพืชเมล็ดเปลือยเช่นเดียวกันนะคะลักษณะสำคัญของ แปะก๊วยก็คือใบคล้ายพัดจีนนะคะแล้วก็ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะก็จะมีใบเปลี่ยนเป็นสีทองนะคะค่ะ มะเมื่อยจะอยู่ใน division Gnetophyta ค่ะมะเมื่อยก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งที่เป็นพืชเมล็ดเปลือยค่ะแต่ว่าลำต้นของมะเมื่อยจะเป็นเถาเลื้อยนะคะแล้วก็ จะพบเวสเซลล์ในท่อลำเลียงน้ำซึ่งถือว่า เป็นพืชที่มีวิวัฒนาการสูงสุดก่อนที่จะเข้าสู่พืชดอกนั่นเองนะคะค่ะ division สุดท้ายก็คือ Anthophyta ก็คือพืช มีดอกนะคะลักษณะสำคัญของพืชกลุ่มมีดอกก็คือจะมีการปฏิสนธิซ้อนนั่นเองนะคะค่ะเมื่อเรามีความรู้พอสมควรแล้วนะคะมากพอที่จะโบยบินไปสู่ช่วงของการฝึกประสบการณ์การทำแบบทดสอบนะคะเข้าสู่ช่วง Dragonfly กันเลยค่ะนะคะ คำถามมีอยู่ว่า ข้อใดจัดเป็นพืชไม่มีท่อลำเลียง นะคะพืชที่ไม่มีท่อลำเลียงจำได้ไหมคะจะมีกลุ่มเดียวที่เป็น พืชนะคะเริ่มแรกเป็นกลุ่มแรกเลยนั่นก็คือ ลิเวอร์เวิร์ดกับฮอนเวิร์ดใช่ไหมคะ เป็นพืชที่ไม่มีระบบท่อลำเลียงไม่มีรากลำต้นและใบที่แท้จริงแล้วก็มีลายซอยทำหน้าที่แทนรากใช่ไหมคะคำถามข้อที่2มีอยู่ว่า พืชกลุ่มใดมีช่วงสปอโรไฟต์อยู่บนแกมีโทไฟต์ตลอดชีวิตนะคะพืชกลุ่มที่มีช่วงสปอโรไฟต์อยู่บนแกมีโทไฟต์ตลอดชีวิตก็คือกลุ่มของไบโอไฟตานั่นก็คือมอสใช่ไหมคะก็คือกลุ่มของมอสนั่นเองนะคะส่วนพืชกลุ่มอื่นๆจะมีช่วงแกมีโทไฟต์นะคะเป็นอิสระจากช่วงของสปอโรไฟต์นะคะ ตามต่อกันด้วยคำถามข้อที่3พืชใดจัดอยู่ในกลุ่มไม้ดอกทั้งหมดนะคะพืชที่อยู่ในกลุ่มไม้ดอกทั้งหมด นะคะ ก็คือนะคะ สาหร่ายหางกระรอกสาหร่ายข้าวเหนียวและก็ตะไคร้นะคะตอบถูกกันหรือเปล่าคะนะคะส่วนนะคะ สร้อยสุกลมนะคะสร้อยสุกลมนั้นจะจัดเป็นพืชไม่มีดอกนะคะ แล้วก็ ชายผ้าสีดากระเช้าสีดาก็คืออยู่ในกลุ่มของเฟิร์นก็จะเป็นพืชไม่มีดอกนะคะ ค่ะ หญ้าถอดปล้องจะเป็นพืชไม่มีดอกนะคะเพราะฉะนั้นหางกระรอกสาหร่ายข้าวเหนียวและตะไคร้จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะค่ะ ก็มาสู่ช่วงสุดท้ายนะคะของอาณาจักรพืชแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะการ ถ้าเริ่มต้นไม่เริ่มต้นในวันนี้จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้นะคะคำถามยังมีอีกมากมายที่รอให้ทุกคนนะคะเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ฝึกประสบการณ์ตนเองนะคะสำหรับวันนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะถ้ามีใจให้ก็กดติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย